อ่ะ
อะไรกับใคร
ถ้าเป็นโรงแรมต่างประเทศที่ผมไปเช่าเขาจะหัก advance หลายพันนะผมโดน5-6 พันอ่ะหัก advance ไปปั๊บ แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรเขาก็จะโอเค
เดือนเมษา ผู้สาวหนองไฮ เมื่อหนึ่ง อายเคยได้ไป เมื่อหนึ่ง อายเคยได้ไป สาวหนองไฮ จากอยู่ไสหนอ
หนองไฮนี่อยู่กับบิน
สกลนครหนองไฮ ใช่ไหม
ตัวแดงหนองไฮอ่ะ
เออ
ใจจริงจริง รักผู้หญิงยิ่งก็ไม่สน เรามันคนจน หน้ามน บ่สนใจ จะมีสาวใด
ใครรับวะ ครับผมได้ครับได้
อะไรนะ
แก้วแต่ใบหนึ่ง ไอห้องเบอร์25เดี๋ยว
ต้องไปชาร์จแล้วเนี่ยบอกว่า
เราไปชาร์จเลย
แก้วใบหนึ่งเขา
ตอนครับ
กะ 500ว่าอย่างเงี้ย
500 500ไปชาร์จ500
ชาร์จ500 500นะ
ครับผม
ไม่น่าอ่านไปเลยโอ้
ถึงว่าวันนี้รีบๆเก็บข้าวออกเลย
ย ฝากเช็คเอาท์ด้วยนะฝากเช็คเอาท์ด้วยนะ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วกินหรือยัง